สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่อง ICH Q10 นะคะ หรือที่เรียกว่าระบบคุณภาพทางเภสัชกรรมอ่าจากเอกสารที่เรามีเนี่ย เราจะมากลั่นแก่นสำคัญกัน ว่า พี คิว เอส นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วบทบาทในอุตสาหกรรมยาเป็นยังไง เอ่อ มันต่างกับ จี เอ็ม พี หรือ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ยังไงบ้าง แล้วทำไมเขาถึงมองว่ามันเป็นเหมือนเอ่อร่มคันใหญ่เลย
ครับ ที่สำคัญคือต้องย้ำกันก่อนนะว่านี่ไม่ใช่กฎใหม่ซะทีเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ข้อบังคับ แต่เป็นเหมือนแบบจำลองหรือแนวทาง ที่มาช่วยเสริม จี เอ็ม พี เดิมให้มันแข็งแรงขึ้น
ครับผม งั้นเรามาดูวัตถุประสงค์หลักๆของ พี คิว เอส ตาม Q10 กันก่อนเลยดีไหมครับ มี สาม ข้อหลัก
ได้เลยค่ะ ข้อแรกก็คือ achieve product realization เอ่อทำให้มั่นใจว่าเราผลิตยาที่มีคุณภาพดีได้สม่ำเสมอ
ๆ ครับ ข้อ สอง คือ establish and maintain a state of control คือสร้างแล้วก็คงไว้ซึ่งสภาวะควบคุม
ควบคุมทั้งกระบวนการทั้งคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้อยู่ในเกณฑ์ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ สาม facilitate continual improvement
อ๋อ การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง อันนี้สำคัญมาก
ครับ ทั้งตัวผลิตภัณฑ์ กระบวนการ แล้วก็ตัวระบบ พี คิว เอส เองด้วย
เข้าใจค่ะ ทีนี้จุดที่หลายคนอาจจะยังเอ่อสับสนนิดหน่อยคือ ความต่างกับ จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะ จี เอ็ม พี ก็เหมือนเอ่อกฎจราจรขั้นพื้นฐานเลย คือเน้นเรื่องการผลิต การควบคุมคุณภาพ เป็นสิ่งที่ต้องทำ เป็นส่วนหนึ่งของ พี คิว เอส อยู่แล้ว
อือหือ
ส่วน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง อาจจะเหมือนคู่มือบริหารบริษัทขนส่งทั่ว ๆ ไป เป็นมาตรฐานกลางๆ
ค่ะ
แต่ พี คิว เอส ตาม ICH Q10 เนี่ย มันคือคู่มือฉบับสมบูรณ์ของบริษัทขนส่งยาโดยเฉพาะเลย คือมันรวมเอา จี เอ็ม พี หลักการ ไอ เอส โอ มาไว้ด้วยกัน แล้วเติมสิ่งที่สำคัญมาก ๆสำหรับยาเข้าไป
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น การบริหารความเสี่ยงด้านคุณภาพหรือ คิว อาร์ เอ็ม แล้วก็การจัดการองค์ความรู้หรือ เค เอ็ม ครับ ที่สำคัญคือมุมมองมันกว้างกว่า จี เอ็ม พี เยอะ ครอบคลุมตลอดวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์เลย
อ๋อ ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ใช่ครับ แล้วก็เน้นการทำงานเชิงรุก คือป้องกันปัญหา ไม่ใช่แค่ทำตามกฎไปวันๆ
ภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ พอพูดถึงองค์ประกอบข้างใน มีอะไรที่เด่นๆมั้งคะใน พี คิว เอส
จุดที่ คิว ซี เน้นมาก ๆ เลยคือความรับผิดชอบของผู้บริหารระดับสูงครับ
อ๋อ management responsibilities
ครับ
ไม่ใช่แค่สนับสนุนนะ แต่ต้องนำเลย ทั้งเรื่องทิศทาง ทรัพยากร การสื่อสารในองค์กร แล้วก็ที่สำคัญคือการทบทวนระบบหรือ management review
การทบทวนนี่บางทีอาจจะดูเหมือนทำตามๆกันไป แต่จริงๆมันสำคัญมากเนาะ
สำคัญมากครับ มันคือกลไกในการดูว่าระบบมันยัง work อยู่ไหม ต้องปรับปรุงตรงไหน แล้วก็นอกจากเรื่องผู้บริหารก็มีการปรับปรุงต่อเนื่องอย่างที่ว่าไป
ครับ ทั้งตัวผลิตภัณฑ์กระบวนการแล้วก็ตัวระบบเองด้วย
ครับผม แล้วก็อีกเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยคือ ระบบการจัดการการเปลี่ยนแปลงหรือ change management
อันนี้ก็สำคัญมาก เวลาจะเปลี่ยนอะไรในกระบวนการผลิตเนี่ยต้องรอบคอบ
ถูกต้องครับ ต้องประเมินผลกระทบให้ดีโดยใช้หลักการ คิว อาร์ เอ็ม เข้ามาช่วยเสมอ เช่น จะเปลี่ยนไส้กรองหรือเปลี่ยนผู้ขายวัตถุดิบเนี่ย ไม่ใช่แค่เปลี่ยนปุ๊บปั๊บได้
ต้องดูให้รอบด้านเลยนะคะ ครับผม แล้วเพื่อให้ระบบ พี คิว เอส มันเดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ เนี่ย คิว สิบ ก็ชี้ไปที่เอ่อตัวขับเคลื่อนหรือ enabler สำคัญ สอง ตัว
มีอะไรบ้างคะสองตัวนี้
ตัวแรกคือการจัดการองค์ความรู้หรือ knowledge management เค เอ็ม ครับ
เค เอ็ม นี่คือยังไงคะ ใช่แค่การเก็บเอกสารหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่นั้นครับ คือมันเป็นกระบวนการตั้งแต่การแสวงหาความรู้ การวิเคราะห์ การจัดเก็บ การเผยแพร่ข้อมูลความรู้ประสบการณ์ต่างๆ อย่างเป็นระบบเลย
อ๋อ เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์
ใช่ครับ เอาไปใช้ตัดสินใจ ถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือป้องกันไม่ให้ปัญหาเดิมๆ มันเกิดซ้ำ หรือความรู้มันหายไปกับคน อะไรทำนองนั้น เหมือนเป็นเอ่อสมองส่วนกลางของโรงงานเลยก็ว่าได้
น่าสนใจมากค่ะ แล้วตัวที่สองล่ะคะ
ตัวที่ สอง คือการบริหารความเสี่ยงด้านคุณภาพ หรือ Quality Risk Management คิว อาร์ เอ็ม ครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เป็นระบบเหมือนกัน
คือดูเรื่องความเสี่ยง
ครับ ตั้งแต่ประเมินความเสี่ยง ควบคุมความเสี่ยง สื่อสารเรื่องความเสี่ยง แล้วก็ทบทวนความเสี่ยงตลอดเวลา คิว อาร์ เอ็ม เนี่ยจะช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญได้ว่า ควรจะเอาทรัพยากรไปลงที่ตรงไหนก่อน หรือใช้สนับสนุนการตัดสินใจเรื่องยากๆครับ
อืม ฟังดู เค เอ็ม กับ คิว อาร์ เอ็ม นี่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก แต่ในทางปฏิบัตินี่ท่าจะท้าทายเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะ เค เอ็ม การจะดึงความรู้จากคนจากเอกสารมาจัดการให้ใช้ได้จริงเนี่ย
เป็นความท้าทายจริง ๆ ครับ เรื่องวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมการแบ่งปันความรู้ การมีเครื่องมือที่เหมาะสม อันนี้สำคัญมาก แต่ถ้าทำได้เนี่ย ประโยชน์ที่ได้กลับมามันคุ้มค่ามากครับ ทั้งประสิทธิภาพ นวัตกรรม การป้องกันปัญหา
แล้วขอบเขตของ พี คิว เอส นี่ก็กว้างจริง ๆ นะคะ ครอบคลุมตลอดวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์เลย
ใช่ครับ ตั้งแต่ตอนคิดค้น พัฒนาสูตร Pharmaceutical Development
ค่ะ
การถ่ายทอดเทคโนโลยี Technology Transfer ไปสู่การผลิตจริง
การผลิตเชิงพาณิชย์ commercial manufacturing
ใช่ครับ จนถึงวันที่เลิกผลิต เลิกขายผลิตภัณฑ์นั้นไปเลย Product Discontinuation คือดูแลกันตั้งแต่เกิดจนจบจริง ๆ ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าระบบ พี คิว เอส ที่ทำอยู่มันดีมัน work
ก็ต้องมีการวัดผลแล้วก็ทบทวนระบบอย่างสม่ำเสมอครับ
ใช้พวก เค พี ไอ อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อาจจะดูจากตัวชี้วัดประสิทธิภาพ เค พี ไอ ต่างๆ เช่น อัตราการปฏิเสธ หรือ batch rejection rate
อือหือ
หรือดูว่าระบบคาพา การแก้ไขและป้องกัน มันมีประสิทธิภาพแค่ไหน อัตราข้อร้องเรียนเป็นยังไง
แล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้ไปคุยกันใน Management Review
ถูกต้องครับ เพื่อประเมินว่าระบบโดยรวมมันยังเหมาะสมไหม ยังมีประสิทธิภาพดีหรือเปล่า แล้วก็หาโอกาสในการปรับปรุงต่อไป
สรุปแล้วนะคะ ICH Q สิบ ก็เหมือนเป็นกรอบการทำงานใหญ่ของระบบคุณภาพ ที่มองภาพรวม บูรณาการ จี เอ็ม พี เข้ามา เน้นการปรับปรุงตลอดเวลาตลอดวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์เลย โดยมีเครื่องมือสำคัญคือ เค เอ็ม กับ คิว อาร์ เอ็ม แล้วก็หัวใจหลักคือความมุ่งมั่นของผู้บริหาร
ครับ เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามกฎ แต่คือการสร้างยาที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมเพื่อผู้ป่วย
ค่ะ ชัดเจนมากค่ะ
มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนิดหนึ่งนะครับ การที่ Q สิบ เนี่ยให้ความสำคัญกับ เค เอ็ม และ คิว อาร์ เอ็ม มาก ๆ อย่างเป็นระบบขนาดเนี้ย
ค่ะ
มันอาจจะกำลังสะท้อนทิศทางของอุตสาหกรรมยาหรือเปล่าที่กำลังเปลี่ยนจากการเน้นแค่เอ่อปฏิบัติตามข้อกำหนด หรือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ไปสู่อะไรคะ
ไปสู่การพยายามทำความเข้าใจให้ลึกซึ้ง คาดการณ์แล้วก็ป้องกันปัญหาก่อนที่มันจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ
อืม ก็น่าคิดนะคะ
คำถามคือ แล้วอุตสาหกรรมหรือแม้แต่พวกเราเองเนี่ย พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเชิงวัฒนธรรมแบบนี้ เพื่อไปสู่อนาคตของการประกันคุณภาพยาแบบนี้ มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าสนใจครับ